เนทกินอะไรยัง
ตอนนี้เหรอคะ ยังค่ะ
เออพอดีเลย
มีกล้วยสองลูก
พอแล้วเต็มมาก บาน
แขนสั่นหมดแล้วเนี่ย
เราไม่ต้องกลัว
มารับมอบเลยนะแขนสั่นแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวน้องเลย
ข้าวพี่อะลูกของพี่ด้วย ข้าวพี่
สักพักให้ข้าวไปด้วย
แล้วไงเจมส์อยู่นั่น
เออเข้ากันเข้ากัน
หัวเร้อนอะไรเนี่ย
ไม่ได้หัวเราะเลย
มันมืดปะวะ
Congratulations
ไป
อะไรนะขออีกทีขออีทีขออีกทีดิ มัน congratulation เนี่ย
เตน่าชัน
จะรู้ว่าสนใจนี่อยู่หรือเปล่า
สนใจตลอดแหละ
คนที่หนักกว่าก็คือ thank you
นี่ไม่มี teacher ด้วย
คนที่หนักกว่าคือ thank you เราไม่เน้นหลักไวยากรณ์
มันไม่มีไวยากรณ์อะไรนะเมื่อกี้เป็นคำเลยนะ
มันเป็นคำศัพท์นะ
แหม
Congratulation
ไม่ได้เรียนเลยไม่ใช่ยังไม่ได้เข้ามหาลัยอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเนทเรียนฝรั่งเศสไงฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสก็เลยไม่ค่อยชำนาญภาษา
จะพูดเป็นภาษาฝรั่งเศส
เอาภาษาฝรั่งเศส
เนทขอภาษาฝรั่งเศส
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา เมื่อกี้นับมาไหมอ่ะ
อ้าว
โอมาสิ
เอา
มันเงียบตลอดทางที่จำไม่ได้ว่ามันมาหรือเปล่า มาหาไปซื้อเสื้อ คอยดูจะใส่ ใช่นั่นแหละนะเป็นไรเนี่ย แต่คง happy birthday กันแล้วแหละ มีคนเขาบอกว่ามีคน happy birthday เขาแล้ว
พุ่งปรี๊ดนะครับ happy birthday ไปแล้ว
ตอนเช้าเห็น
นี่พี่บีไปทางนู้นก็พี่บีอยู่ทางนู้นก็ดีอยู่แล้ว
อ่ะไปบีพี่ยกให้แล้วไม่ต้องก้มขนาดนั้นบี พี่ยกกล้องให้บีละ
ตู้มา
ตัวมาทางนี้
อยู่นี่
ตัวมาฝั่งพี่นี่มา
แย่งกันด้วย รู้วันละ
นี่เราตู้เลยใช่ไหมอ่ะ ตู้ใหม่จัง นี่เราหลายๆแอป
เออว่ะขอโทษนะยืนติดพี่จริงๆต้องมือต่อ
บอก
เป็นอย่างนี้วะ ตู่ไม่ไหวเลยว่ะ
น้องไปประมาณ5แอปต้มยังค้างอยู่เลย
เอา
ยังอยู่ที่รูปแรก
เอาไป
ต้องอย่างนี้
โอ้ยใจจะร้องทำไม
ร้อนเหงื่อไหล เหงื่อ
แชะแชะ
แชะเยอะไปดีหรอก
ไม่พรุ่งนี้น้องไม่มีงานไง
อ๋อถ่ายเก็บไว้พรุ่งนี้
ไอ้ที่ดองของน้องมาล่ะ เดี๋ยวเกาหลีอีก
ได้ข่าวว่าจังชนีเพิ่งเห็นรูปปิดทองหลังพระ
พระพุทธเจ้าน้อยเหรอ เออ นั่นแหละเพิ่งลง
จะโดนจะโดน
เพิ่งลงไป
เข้าที่เดิม
นี่อันนี้ดีกว่าเนี่ย
หนีงานค่ะหนีงานค่ะ
พวกเราจิ้นคู่นี้
นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
คนนี้นิ่งเลยคนนี้พูดอย่างนี้
ที่หลังเขาชอบคนมีอายุกว่า
คนนี้
เฮ้ยพี่หลังทำไมต้องหูแดงด้วย
อย่าไปแซว อย่าไปแซว
หัวโบ้
ไม่ได้สักลูก
มึงตั้งท่าเหมือนถ่ายคลิปเลย ไอ้เวร
เปลี่ยนก็ได้
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เข้าบริษัทนานแล้ว แมวยังอยู่หรือเปล่า
เอ๊ะจ๋า
น่าจะเป็น รถเรา รถคันใหญ่จังไปแค่4 คนเลย
รถนอน
ไปกัน5 คน
เปลี่ยนเปลี่ยน
คลิปเข้าคลิปไป
ไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายรูป
ของพี่นีไม่ได้ถ่ายไงแต่ของคนอื่นอะ
เอาเหรอ
ตัดให้หมดเลยนะ
จะไปแล้วใช่ไหมจะทิ้งเขาใช่ไหม
โอ้โหยาก เสร็จหรือยังอ่ะ
ไม่ตื่นเย็นเนี่ย
พี่บอยยังอ่ะพี่คนเนี้ย
ยังเลยค่ะ
อ๋อ
เอ้าอยากถ่ายรูปคู่จะหันอย่างนี้แล้วตอนแรก
เยอะ
ถ้าจะเข้มกันแต่เช้าขนาดนี้นะหมายถึงว่าชงกันเข้ม
ชงตั้งแต่เมื่อวานละ
เอารีเฟกใส่ให้ด้วย
ก็จะตามเลยเปล่า
ใส่ที่ด้านซ้ายใช่ไหม
เล่นตัวเองด้วย
ถ้าจะตัดอย่างนั้นอย่าตัด
แทงเล่นตัวเองนี่แหละ
ฟ้าถ่ายคลิปเหรอ
หน้าเหมือนกันเลย
อะไรนะ มาแต่คลิปเหรอค่ะกูทันสากลมาก ดับหน้าจอดับ
ไม่ถ่ายโปรโมทคอนเหรอ
เอสเคค่ะ
พี่มนอยู่ไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคน และภายในเดือนหน้า